ที่บอกว่าเขามีการไปตั้งไปตั้งบูธใช่ไหม
ไปตั้งบูธครับตั้งบูธเลยว่าเนี่ยเขาจะแจกเหรียญนะครับเป็นเงินคริปโตเนี่ยมูลค่า สองพัน บาทแค่มากระพริบตาสแกนม่านตานะครับคุณก็ได้เงินไปแล้วตอนนี้กระจายไปทั่วทุกจังหวัดนะครับ
มันมีอยู่จริงๆแล้วในพื้นที่จริงใช่ไหมคะ
มีอยู่จริงๆนะครับเขาก็จะเช่าพื้นที่ตามตลาดบ้างตามออฟฟิศต่างๆบ้างนะครับแล้วก็พยายามที่จะจูงใจไม่จะเป็นคนในตลาดนะฮะประชาชนผู้สูงอายุเด็กบ้างนะครับหรือคนทำงานออฟฟิศบ้างแล้วก็บอกแค่นี้ฮะสแกนม่านตานะครับเพื่อ ประโยชน์นะครับในการพิสูจน์เขาแต่เขาจะพูดดีอะนะแต่ง่ายๆคุณเมย์เอาง่ายๆอยู่ดีอะ อัด ไอ้ม่านตาเนี่ยเอาง่ายๆนะ facial recognition คือการสแกนใบหน้าเนาะ
ใบหน้า
ถ้าฝาแฝด
ยังคล้ายๆนะ
มัน คือมันจับไม่ได้ฝาแฝดจับไม่ได้แต่ม่านตาต่อให้ฝาแฝด
จะรู้ว่าคนนี้คนไหน
ไม่เหมือนกันนะครับนะ ม่านตาของฝาแฝดไม่เหมือนกันต่อให้แฝดเหมือนเปียบแต่ม่านตาเหมือนมันเป็นอัตลักษณ์ที่เทียบเท่ากับ ดี เอ็น เอ
อ่า
ผมเปรียบเทียบง่ายๆผมบอกประชาชนทุกคนบัตรประชาชนของคุณมีคนแปลกหน้าขอไปเนี่ยคุณยังไม่ให้เลยขอเวลาถ้าเกิดคุณจะไปถ่ายเอกสารคุณต้องขีดข้อมเลยเห็นไหม
อ่าใช่ใช่
ว่าใช้เพื่ออะไรเท่านั้นถูกไหมแต่นี่คือไอ้ม่านตาเนี่ยมันยิ่งกว่าบัตรประชาชนอ่ะมันพิสูจน์ได้เลยว่าเป็นคุณตัวจริงหรือเปล่าอ่ะ
อืม
แล้วคุณคิดว่าคุณแลกกับเงิน สองพัน บาทโดยที่คุณไม่รู้ว่าเขาจะเอาอัตลักษณ์ของคุณเนี่ยในระดับเทียบเท่า ดี เอ็น เอ ไปใช้ทำอะไรอ่ะ
เออ
มันคุ้มไหมไม่คุ้มนะครับนี่ผมเตือนประชาชนทุกคนเลยนะครับนะหลายสิบล้านคนเลยนะเรา ไม่เอาเลยครับแล้วผมคิดว่าถ้าเจอแบบนี้เนี่ยควรจะแจ้งตำรวจด้วยครับ